ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร สองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตรสองตัวล่างนะครับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับผม คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสามนะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักหมื่นบวกร้อยบนบวกร้อยบนบวกสิบล่างบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสอง นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขสอง บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับห้าบวกห้าบวกสองบวกศูนย์บวกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมา ในหลักสิบนะครับผม นะครับศูนย์บวกเพิ่มอีกสามนะครับ ก็จะได้สาม นะครับผมก็ ในหลักสิบนะครับเราก็ได้เลขศูนย์กับเลขสามนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขห้า บวกร้อยบนนะครับสองครั้งก็คือเลขหก นะครับบวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกหกบวกหก บวกศูนย์บวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับเราก็จะได้เลขสี่นะครับมา ใน หลักหน่วยนะครับ สี่บวกเพิ่มอีกสองนะครับสี่บวกสองก็ได้หก นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ นะครับแล้วก็สาม หกนะครับ นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ หก นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือศูนย์ หก นะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขศูนย์ก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขหกก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออกหนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ เลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์ หก นะครับผม <coughs> นะครับวันนี้ก็ไม่มีเสียงนะครับเสียงหายนะครับ <coughs> นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขสอง บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าบวกสองบวกศูนย์บวกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกเพิ่มอีกสามนะครับศูนย์บวกสามก็ได้สามนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขห้า นะครับบวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขศูนย์ บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบสอง นะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สองบวกเพิ่มอีกสองนะครับสองบวกสองก็ได้สี่ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับแล้วก็สาม สี่นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ ศูนย์ สอง นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือศูนย์ สองนะครับในสูตร สองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขศูนย์ก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขสองก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หกนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักสิบ นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขหก บวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหก บวกศูนย์บวกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบนะครับ หกบวกเพิ่มอีกสามนะครับหกบวกสามก็ได้เก้านะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง บวกสิบล่างนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกเพิ่มอีกสองนะครับศูนย์บวกสองก็ได้สอง นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบแล้วนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้หกศูนย์ หกสอง เก้าศูนย์ นะครับแล้วก็เก้าสองนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้ นะครับก็คือ เก้า สองนะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือเก้าสองนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขเก้าก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับเลขสองก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง นะครับก็คือเลขหก บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกสิบล่างก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับหกบวกหกบวกเจ็ดบวกเก้าบวกแปด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสามสิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบนะครับ หกบวกเพิ่มอีกสามนะครับหกบวกสามก็ได้เก้านะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่นนะครับก็คือเลขหก บวกร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกสิบล่างนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วย นะครับ หกบวกแปดบวกแปดบวกเก้าบวกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือสามสิบแปดนะครับ เราก็จะได้เลขแปด นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกเพิ่มอีกสองนะครับแปดบวกสองก็ได้สิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์ นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบแล้วนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้หกแปด หกศูนย์ เก้าแปด นะครับแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับก็คือหกแปด หกศูนย์ เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์ นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ